วันนี้ผมจะแต่งปืนยังไงก็ได้ให้แพงที่สุดรวมๆแล้วกระบอกนี้เป็นล้านครับนี่ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  ซื้อ100นัดนี่360,000ครับไม่แจ่มก็เจ๊งอ่ะวันนี้บอกเลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Arena Breakout Infinite เขาเพิ่งมีอัปเดตซีซั่นใหม่เข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหม่ด่านใหม่หรือว่าโหมดใหม่ผมเลยคิดว่าอยากหาอะไรปั่นๆทำด้วยการแต่งปืนด้วยของที่แพงที่สุดแล้วมาดูกันว่าการที่ผมใช้ของแพงมากๆเนี่ยจะช่วยให้ผมเล่นดีขึ้นไหมจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตของผมหรือเปล่าหรือจะกากเหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่รู้นะมาดูตัวปืนกันก่อนครับปืนใหม่จะเข้ามาทั้งหมด6กระบอกด้วยกันนี่กระบอกแรกไรเฟิลจู่โจม AK12 ตัวนี้ก็ไรเฟิลจู่โจมเหมือนกัน MCX มีปืน carbine ครับ SVT ปืนพก G17 MC5A1 และสุดท้ายครับ F57 ซึ่งผมจะใช้ปืนใหม่ตัวนี้ละกัน AK12 นะฮะไปเริ่มประกอบปืนกันอย่างที่บอกไปผมจะใช้ของที่แพงที่สุดเท่านั้นเริ่มที่ปากกระบอกปืนแพงที่สุดอะไรเก็บเสียง 26,000 นี่กระโจมมือ tactical 21,000 grip มือแบบน้ำหนักเบา 40,000 เลเซอร์ช่วยเล็งจัดไปเลย 50,000 อีกข้างหนึ่งก็ด้วย 46,000 และสุดท้ายเลเซอร์สีน้ำเงิน <laughs> magazine 31,000 ในส่วนของกล้องเล็งอะไรแพงสุดนี่เหรอ100,000ไม่ใช่ดินี่ฮะ800,000ไอ้บ้า กล้องจับความร้อนครับไอ้เบ้ยเจ๊งบอกเลยวันนี้เจ๊งไปกันต่อครับยังไม่หมด grip มืออีก 12,000ฮะแล้วก็พานท้ายอะแดปเตอร์ 17,000 ใส่ท้ายต่ออีก 9,700 ครับโอ้โห และนี่ก็คือ AK12 ที่แต่งแพงที่สุดในเกมนะฮะโอ้โหแต่งแบบไร้สาระมาก <laughs> เสร็จสิ้นการประกอบครับรวมๆแล้วกี่บาทมาดู2.2 ล้านไอ้บ้าอุ้ยทำไมราคามันขึ้นจังราคามันไม่ตรงกับในตลาดอะตัวจับความร้อน1.6 ล้านครับบ้าบอคอละคังเอาดิ จัดไปดิ2.2 ล้าน และนี่ก็คือ AK12 มูลค่า2ล้านครับไอ้บ้ายังยิงไม่ได้นะเดี๋ยวถอดแม็กก่อนในแม็กยังไม่มีลูกนะฮะต้องมาซื้อกระสุนกันก่อนเอาเลเวลอะไรดีเลเวล5เลยไหมนัดละ 3,600 โอ้โหซื้อ100นัดนี่ 360,000 ครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมครับ High Risk High Return นะก็คือยิ่งเสี่ยงยิ่งได้ตอบแทนสูง จัดไป ปืน2ล้านซื้อกระสุนอีก 300,000 ไปเอากระสุนใส่แม็กนะครับปึ๊บปึ๊บเอาแม็กโหลดเข้าปืน นี่มันปืน AK คนบ้าชัดๆเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะไปลองปืนคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดเกม Arena Breakout Infinite บน PC แล้วก็ Arena Breakout บนมือถือได้ทั้ง iOS Android ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเล่นฟรีมาครับมาลองปืนกันดีกว่า scope อันเป็นล้านน้องอาร์ตจะบ้าตายโอ้ย มันไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยมันเห็นแต่แบบจับความร้อนอะแล้วก็ไม่ได้เห็นความร้อนทั้งตัวนะฮะมันจับแค่ชุดเกราะเองโอ้โหเห็นแค่หัวกับตัวครับนี่ดูตัวไกลๆปรับระยะซูมก็ไม่ได้นะซูมระยะเดียว โอ้โหงานหยาบแล้วที่นี่ <laughs> ใกล้ๆจะเล็งยังไงเดี๋ยวลองเปิดเลเซอร์หน่อยนี่เราใส่เลเซอร์มา3ตัว <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้นี่ปิดไฟฉายได้นะ อ๋อสลับโหมดได้นี่เราเอาเลเซอร์เล็งได้ใกล้ๆอ่ะ นี่โอ้โหแรงอยู่แล้วกระสุนนัดละ 3,000 โอ้โหใกล้ๆนี่เล็งได้เลยใช้ได้นะฮะแต่ว่าไกลๆเนี่ยใช้สโคปซูมเอานี่หลบในป่านี่อย่าคิดว่ารอดนะอ๋อ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วอัปเดตใหม่เนี่ยเราสับปืนสั้นได้ไวขึ้นแล้วนะครับจับตาดูนี่โอ้โหนึกว่าจอห์นวิกแบบดึงขึ้นมาคือปกติเขาไม่ค่อยใช้ปืนสั้นกันเพราะว่าแบบจวนตัวเนี่ยมันควักออกมาไม่ทันตอนนี้เขาแบบเพิ่มการควักปืนสั้นได้แบบรวดเร็วขึ้นนะระบบใหม่นี่เป็นไง โอ้โหสุดยอด อ้าวช่อแจมควักปืนยาวเจ้าเจ้า โอ้โหห้องซ้อมนี่เก่งจัง <laughs> เล่นจริงนี่อีกสภาพหนึ่งมาครับเดี๋ยวไปลองดูกันไม่แจ่มก็เจ๊งอ่ะวันนี้ <laughs> และโหมดที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็คือโหมดปฏิบัติการเดี่ยวนะครับหรือว่าโหมดโซโล่นั่นเองบางทีเล่นเป็นทีมอาจจะตึงไปนะครับทีมงานเขาก็เลยเพิ่มโหมดโซโล่มาให้เราได้ลุยกันข้อกำหนดมูลค่า 100,000 นะแต่ว่าตัวเรานี่ก็เป็นล้าน <laughs> อันนี้โหมดใหม่ไม่พอนะฮะเป็นด่านใหม่ด้วยนะครับ Notice อันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน PC สดๆร้อนๆเลยนะฮะกดเริ่มไป ตอนแรกผมคิดนะว่าของในตัวยิ่งแพงเนี่ยเราจะยิ่งรู้สึกมั่นใจแต่ตอนนี้ของในตัวยิ่งแพงเนี่ยผมรู้สึกหดหู่รู้สึกภาวะพะวงไปหมดเลยฮะมาแล้วเว้ยพร้อมลุยครับด่านใหม่ไม่รู้มงรู้ map อะไรเลยที่ดีที่ไหนเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมในรอบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องมาคำนวณต้นทุนคำนวณกำไรอะไรนะฮะว่าเฮ้ยผมเล่นเซ็ตเท่านี้จะต้องได้ของเท่านี้เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่เป็นวิทยาทานแก่ผู้เล่นทุกท่านนะฮะว่าใช้ของแพงเนี่ย โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เรามาดูกันว่าของแพงที่สุดมันจะดีที่สุดจริงหรือเปล่านะหรือว่าอยู่ที่ฝีมือหรืออยู่ที่กลยุทธ์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเลาะป่าไปนะฮะถือปืนสั้นวิ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวค้นของก่อนค้นของก่อน โอ้โหแต่ไม่น่าจะมีของดีอะไรฮะกลางถนนแบบนี้โอ้โหสายเคเบิลไม่เอาเราจะเอาสิงโตเท่านั้นแน่ <laughs> หวังสูงซะแล้วจะใจเย็นที่สุดนะเพราะว่าตัวเรานี่เป็นล้าน <laughs> ขอลองสโคปหน่อยโอ้โหมันแทบจะมองอะไรไม่ได้เลยมันเอาไว้มองคนอย่างเดียวอ่ะนี่ครับพบบ้านหนึ่งหลังฮะ ส่องดูก่อนไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยลูกพี่เฮ้ยเสียงปืนเนี่ย เฮ้ยคนยิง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  เสียงปืน ไม่เห็นอะไรเลยทีนี้ เสียงคนวิ่งครับ นี่ไงหนึ่งคน สะกิดหลังไปนิดนึงยิงไม่ทัน เขาน่าจะบาดเจ็บ นี่ครับเต็มเต็ม ล้มไปแล้วคือมันดีอย่างเสียอย่างนะสโคปอันเนี้ย มันเห็นคนง่ายก็จริงแต่ในขณะเดียวกันคือมันไม่เห็นเลยด้วย <laughs> นี่ศพอีกคนนึงที่เขายิงกันนะฮะขอเช็คสภาพหน่อยเช็คสภาพหน่อย โอ้โหตัวเกี้ยงเลยน่าจะโดนดูดไปหมดแล้วไอตัวเมื่อกี้ดูดไปแน่เลยนี่เก็บกล่องพยาบาลไปเลยด้วยน่าจะบาดเจ็บเมื่อกี้ที่โดนผมยิงตูด ไปไหนวะคุณผู้ชมผมหาศพไม่เจอศพอยู่ไหนไม่รู้ แล้วเสียงคนยิงกันเยอะด้วย คุณผู้ชมงานหยาบศพหาย ศพหาย โอ้โหไม่รู้ไปอยู่ในพุ่มไม้ไหนอะไอตอนยิงผ่าน scope เราไม่เห็นตำแหน่งศัตรูไง ล่วงหนึ่งไอ้บ้าเฮ้ยเสียดายศพแรกว่ะหาไม่เจอจริงๆครับ โอเคเดี๋ยวไปดูศพตัวนี้ก่อน เสียงปืนเยอะมากเลยอะ โอ้โหโล่งด้วย ขอเช็คแป๊บนะ MP5 ว่ะเอามาก่อนแล้วกันแล้วรู้สึกว่าแต่ละด่านเนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงนะฮะเพิ่มตู้เซฟเพิ่มจุด loot ของให้เพิ่มขึ้นเราจะได้ฟาร์มของอย่างหลากหลายมากขึ้นนะฮะก็คือเพิ่ม item drop นั่นแหละนะฮะเพิ่มตำแหน่งตู้เซฟนู่นนั่นนี่เสียงยิงกันนะ โอเคผมตามเสียงปืนครับ เขายิงกันแถวเขื่อนหรือเปล่าเสียงปืน อ๋อจริงด้วยเสียงยิงกันแถวเขื่อนฮะเสียงปืนแบบได้ยินแบบไกลมากอะสมจริงสุดๆตอนแรกผมคิดว่าใกล้ๆโอ้เสียงอยู่นู่นนี่ตรงสะพานนี่รู้สึกว่าจะมีตู้เซฟถ้าจำไม่ผิดนะ แวะมาดูก่อน คนน่าจะยิงกันแถวสะพานเนี่ยแหละ เฮ้ยหัวคน หัวคนหัวคนมาเล็ง snipe อยู่ ตายปะน่ะ ตายไหมน่ะ เขาเล็งกับคนทางซ้ายฮะแสดงว่าด้านซ้ายมีคนเขาเล็งไปด้านหน้าสะพานอ่ะ เฮ้ยยังไม่ตายยังขยับอยู่เลย อุ้ยนี่แหละโดนเต็มๆโอ้โห ยิงติดหินเมื่อกี้ เรียบร้อยครับนี่ตายสนิทแน่นอนชัวร์ป้าบ 100% โอเคโอเค เขาหยั่งเชิงกับใครอยู่ไม่รู้ตรงหัวสะพานอ่ะต้องมีคนอื่นฮะเสียดายมากว่าติด thermal ปุ๊บเราใส่แบบศูนย์เล็งเฉียงไม่ได้อ่ะแบบ scope มันใหญ่มันบังหมดเลยฮะโอเคผมจะยังไม่ไปเก็บของนะผมรอเคลียร์ก่อน ไม่รู้ว่าเขา เซิร์งอยู่กับใครนะโอเค reload reload พอควักปืนสั้นได้แบบนี้ก็สะดวกดีนะฮะเอามามองแบบลาดราวได้ ประมาณนึง นะครับแล้วก็โอ้มันสลับปืนแบบไวอ่ะเป็นจอห์นวิกแล้วเนี่ย นี่ฮะแจมเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์ไว้แล้วกัน เพื่อแบบสาดระยะจวนตัว เดี๋ยวไปเก็บของไอ้ตัวบนสะพานดีกว่าไปวิ่ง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  โอเคหลบ หลบเป็นพักๆโอเคฮะ ไอ้บ้าเสียงคนบนสะพาน มันวิ่งไปด้านนู้นมันวิ่งไปด้านนู้น อุ้ยยยยา ไอ้บ้าเฮ้ยใครครับนั่น ดีนะมาหลบมุมอยู่ตรงนี้ก่อนเนี่ยถ้าวิ่งไปเมื่อกี้เราบันเทิงฮะแล้วมันดันไปตายอยู่กลางถนนซะด้วยโอเคมีระเบิดด้วยจัดมา M4 ว่ะ100,000โอเครู้สึกค้นของไวขึ้นด้วยป่ะนี่ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้สึกค้นของไวฮะเอ้ยมีน้ำดื่มเก็บ dog tag มาด้วยเผื่อใช้เป็นทางออกรู้สึกว่าเขาแบบ ปรับปรุงเรื่องทางออกด้วยนะว่าเปลี่ยนกฎเกณฑ์อ่ะบางจุดจะออกได้ง่ายขึ้นอะไรงี้นะฮะแบบเพิ่มอัตราการเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ดู map ดูอะไรเลยนะว่าจะไปออกทางไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูศพไอตัวบนสะพานก่อน โอ้เสี่ยวเหมือนกันนะอยู่ตรงเนี้ย โดนแบบหลายทิศทางมากโอ้โหเห็นเขื่อนเลย เหมือนจำได้ว่าผมเคยเล่นในมือถือครั้งหนึ่งนะฮะด่านนี้แต่ในคอมนี่ยังไม่เคยนะครับจำด่านไม่ได้เช็คศพสักครู่ อุ้ยใช้สไนใหม่ด้วยเก็บเสียงว่า คุณผู้ชมน่าลอง แต่ว่าผมเอา M4 ไว้กระบอกหนึ่งแล้วกันนะโอ้นี่ไงหัวแดงแป๊ดเลยโดนระเบิดหัวไปนัดนึงนะฮะของในตัวไม่มีเลยแสดงว่าไอตัวเมื่อกี้ดูดไปหมดละตัวที่เรายิงตายหน้าสะพานเก็บ dog tag มา เรียบร้อย ผมไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงผมไปพื้นที่ใหม่เลยแล้วกันเรียกได้ว่าเป็นช่วง Discovery สำรวจโลกนะฮะ เสียงยิงที่เขื่อนครับคนน่าจะยังอย่างเซิงกันอยู่อย่างเชิงไม่ใช่อย่างเซิง แต่ผมเสียวไอ้ตัวขวาว่ะ ผมอยากส่องเขื่อนมากเลยอ่ะผมอยากมีส่วนร่วมไม่เห็นใครเลยนะฮะจากมุมภายนอกผมลืมปิดเลเซอร์ว่ะ <laughs> เขาน่าจะเห็นกันทั้ง map แล้วมั้งเนี่ยรู้สึกตรงนี้เป็นจุด อพยพด้วยนะครับ extraction นี่เป็นจุดออกนะฮะเราไปออกตรงนั้นดีปะตัวเราเริ่มหิวข้าวหิวน้ำแล้วลืมพกอาหารมาอีกบ้า <laughs> เล่นยังไงเนี่ยพกมาแต่น้ำลืมเอาข้าวมาโอ้ตัวละครเราทำ IF ฮะกิน <laughs> อดอาหารอยู่จะลดน้ำหนักมีคนเซิงกันไหม ไม่มี ทำไมเงียบไปแล้วหรือคนออกไปแล้ววะเนี่ยควันแดงๆนี่จุดออกออกได้เลยปะ ต้องไปกดแผงควบคุมชั้น2โอเคเหมือน จำไม่ผิดมันต้องทำอะไรสักอย่างก่อนแผงควบคุมชั้น2เสียวคนดักว่ะแผงควบคุมโอ้ยของเปิดไปหมดแล้วเขาน่าจะออกไปกันแล้วมั้งนี่โอเคกดเปิดประตูน้ำแป๊บเปิดเขื่อนนะเปิดเขื่อน มีเศษอะไรให้เราเก็บปะเฮ้ย4ช่องโอ้โห PSU โอ้ยบนเขื่อนนี่วิวดีนะเห็นทั้งด่านเลยเนี่ยน่าเล่นสไนมากแบบส่องได้หมดเลยอ่ะเห็นทั้งสะพานเลยเนี่ยดูเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไป standby ตรงทางออกเลยกันโอ้ยเสียงน่ากลัวจังวะเสียงแบบดังมากอ่ะ โอเคนับถอยหลัง15วิครับ3 2 1เรียบร้อยครับปฏิบัติการเสร็จสิ้นมูลค่าทรัพย์สิน 250,000 นะแต่ของในตัวเป็นล้าน คุณผู้ชมถือว่าใช้ได้อยู่นะ AK12 เนี่ยซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่น Arena Breakout สามารถกดดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเล่นฟรีไม่ว่าจะเป็นบนคอมบนมือถือแจมนี่แล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่สังเกตนะฮะตอนนี้ตัวเกมมีภาษาไทยให้เลือกเล่นแล้วนะครับก่อนหน้านี้น้อยใจเวอร์ชันมือถือมาตั้งนานนะตอนนี้เวอร์ชัน PC มีภาษาไทยแล้วเด้อ มา รอบนี้เราไปไหนกันดีโอ้เรามาอยู่โซนขวาเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้ผมจะไปโรงแรมแล้วกันนะเห็นเขาว่าที่นี่เดือดสุดจุดออกตรงนี้ต้องส่งป้าย dog tag 2ชิ้นโอเคขอฟาร์มบ้านเกิดเมืองนอนกันแล้วกัน แวะหาของด้วยหน่อยอะ เอกสาร 85,000เฮ้ย เปิดมาอย่างแรกก็ได้ของแจ่มเลยอันนี้น่าจะเป็นผลพวงที่เขาว่าอัปเดตใหม่มานะครับเพิ่มอัตราการ drop ของนะฮะเพิ่มพื้นที่ฟาร์มจุด save นะครับ ให้เราได้อิ่มอร่อยยิ่งขึ้นนะฮะ โอเคในบ้านไม่มีอะไรแล้ว แล้วคือด่านอย่างสวยอะคุณผู้ชมเสียงใครวะ นู่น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  โป้งเดียวชึ่ง ตัวนี้มาเกิดใกล้เราจังวะ โอ้โหละห่ำจังแถวในเมือง เสียงคนชัดแบบชัดมาก ในบ้านเหรอ เข้ากระท่อมไปอ่ะ อันนี้น่าจะบอทครับมีเสียงพูด โอ้ยเราก็เสียวตั้งนาน โอเคเดี๋ยวผมไปตามเสียงปืนเลยแล้วกันหัวใจมันเรียกร้อง ไม่ฟงไม่ฟาร์มอะไรมาแล้ว <laughs> ไปฟาร์มจากคนรวยกว่า เฮ้ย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  เฮ้ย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  ตอนแรกจะตกใจหุ่นไล่กาแล้วก็ดันได้ยินเสียงคนวิ่งไง โอ้โห ตายปะน่ะตายจริงปะ นี่คือพระรานุภาพของกระสุนทองนะฮะนัดละ 3,000 ไม่แรงก็บ้าแล้ว เขาก็คงไม่คิดอะว่าจะเอามาใช้ในห้องนี้อะอุ้ยคิดเวกเตอร์ขอยืมมาใช้เลย magazine แน่นๆเอา dog tag มาโอเคเผื่อเราออกนะฮะโอเคเอาคิดเวกเตอร์มาเตรียมพร้อมก่อน ยอดเยี่ยมจ้า นี่มีโดดมีโดดอุ้ยยิงไม่ทัน ไปไหนแล้ว scope มันซูมไปหน่อยเนาะมองไม่ทันอ่ะเวลามันเคลื่อนไหวเร็วๆอ่ะมันน่าจะม้วนยาอยู่แน่เลยอยู่หลังกองไม้ค่อยๆย่องไปก่อนนะ เสียง อะไรวะ reload อยู่ เก็บของเหรอเก็บของเหรอครับ โอ้โหทำไมของเขาแบบอิ่มเร็วจังวะไปฟาร์มที่ไหนมาเนี่ย โอ้ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายมาผ้าฝ้ายมา ตอนนี้ของแน่นตัวแต่ว่าของราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เดี๋ยวไปหาต่อโอเคเมื่อกี้เราบุกไปทางขวา รอบนี้ผมไปซ้ายบ้างผมจะไปทางโรงแรมนะฮะ เสียงเดือดมากเลยในโรงแรมอะสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนไปอีกแล้วเดี๋ยวแดดออกบ้างหมอกลงฝนตกลมแรงไม่กล้าวิ่งเสียงดังเลยนั่นไงฝนมาละ หมอกปุ๊บฝนปั๊บเลยลองไปหาของในนี้ดูนะ เฮ้ยศพคนเพิ่งเห็นเด็ก <laughs> เพิ่งเห็นเลยน่าจะโดนรูดซับไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้ตรงนี้เปิดเก็บของหมดแล้วนี่กล่องเปิดหมดแล้วโอเคแล้วไป ไปกันต่อครับ อุ้ยมีนี่อีกศพหนึ่งเนี่ย โอ้น่าจะเดือดจัดฮะแถวนี้ไปต่อครับไปต่อโอ้ย <laughs> แล้วตัวผมแบบใส่หน้ากากกันกระสุนมาไง ฝนตกแล้วมันหยดน้ำเกาะเป็นหยดหยดเลยเนี่ย เอ้ยสมจริงอยู่นะโอเคเดี๋ยวระยะใกล้ผมต้องพึ่งพาอาศัยคิดเวกเตอร์แล้ว เฮ้ยเสียงคน เดินบนเนิน เสียงคนเดินบนเนี้ยชัดแบบชัดชัด เนี่ยวิ่งบนสันเขาเนี่ยแล้วอ้อมซ้ายไกลด้วยฮะ ยังอยู่ปะ เสียงคนเดินข้างใน เนี่ยแบบห่างกันแค่รั้วกั้นอะเสียงอะ ปืนผมไม่เหมาะเลยวะ <laughs> สำหรับเข้าอาคารอะ โอเค ผมหลบมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ น่าจะอยู่กันเยอะมาก เสียงคนเดินเท้าข้างหน้า ยังมีอีก อ๋อนี่คือทางออก จุดออกอยู่ข้างหน้านี่เห็นควันแดงๆ โอเค โอ้อ๋อนี่น่าจะบอทครับที่มันเฝ้ากันเนี่ยหลายตัวเลย โอเคนัดเดียวตัวละนัดไป มีคนย่องอยู่ในตึก ข้างหลังกำลังมาปะเนี่ย โอเคบอทตรงนี้เคลียร์หมดแล้วมั้ง ว่าแล้วมีคนย่องมาข้างหลังเสียงปืนเงียบไปแล้วฮะ โอ้ยตื่นเต้นโว้ย <laughs> ตอนแรกคิดว่าโซโล่น่าจะชิวๆนะเพราะว่าแบบเจอ1-1อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่1-1ดิมันแบบศัตรูทั่วทุกสารทิศเฮ้ยสารทิศ มีศพอยู่ตรงนี้เป็น NPC ครับเป็นลูกน้องบอสเขามีบอสใหม่มาด้วยลืมไปแล้วก็ตัวที่ผมยิงตายเมื่อกี้น่าจะอยู่หลังรถนี่อยู่นี่โอ้ยศพอื้อ ศพเยอะมาก ว้าวปืนฟอล จัดมาเลยดีลูกพี่แต่เราจะไม่มีปืนยิงใกล้แล้วนะโอ้โหตัวนี้ฟาร์มมันแน่นเลยฮะมีอะไรแพงๆไหมมีอะไรแพงๆอุ้ยกระสุน แพงกระสุนแพง ปืนฟอลโอเคอย่างน้อยก็ถือว่ายิงระยะใกล้ได้ปะ ปืนแพงครับปืนแพงโอ้ยอยากเคลียร์ศพเลยอะโอ้โห อื้อซ่าบานตะไทย แต่มุมนี่แบบว่าขอลองไปเข้าตัวตึกหน่อย เรารู้แล้วว่าจุดออกออกทางไหนอะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน ขอลองมาเล่นในตึกดูบ้างผมไม่รู้ตำแหน่งอะไรเลยตอนนี้ ของอะไรให้เก็บที่ไหนบ้างก็ไม่รู้ หรือผมควรจะออกไปเลยดีวะ เฮ้ยเสียงคน หรือว่าเสียงผมเอง ร้อนแล้วอาร์ตเอ้ย น้องอาร์ตร้อนแล้ว โอเคฝนหยุดแล้ว อากาศกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมออกไปหน้าทางเข้าเลยแล้วกันครับนี่ฮะทางออกอยู่ใกล้แค่เอื้อม เสียงมันอ้อมมาข้างหลังเสียงอ้อมมาข้างหลัง โอเค ทางออกอยู่ตรงนั้นเอง ขบวนรถหุ้มเกราะครับโอเควิ่งไปเลยแล้วกันครับ โอ้ยเสียวจังเลยมีใครดักวะเนี่ย ตาเอ๋ มีเสียงคนอยู่ในอาคาร 100% อะช่างหัวเขาแล้วกันเราจะออก หมายแล้ว เฮ้ยตรงนี้มัน <laughs> ล่อตาล่อใจอยากค้นนึกว่า night vision ไหนบ้างกล้องส่องทางไกล โอเคไปจุดออกครับ ไป dog tag 2ชิ้นโอเคส่งมอบแล้วก็รอ1 นาทีครับ เราจะโดนสอยจากมุมไหนได้บ้างเนี่ย หลบในควันแล้วกันอะ3 2 1ออกแล้วเด้อ มีใครจะมาดักยิงเปล่าโอเค มูลค่าทรัพย์สิน 490,000 ฮะ ถือว่าไม่เลว จัดไปแจมแจมนี่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากสัมผัสประสบการณ์ความตื่นเต้นแบบนี้นะดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มาจ้ามาถึงก็โอ้ยฝนตกกันเลยทีเดียวหนาวโว้ยหาที่ร่มก่อน อู้ ลุ้นเลย ลุ้นเลยทีนี้ปึ๊บ <laughs> สองช่องเองอะโอ้กระหลงปงอะสวัสดีครับมีใครเข้าส้วมอยู่ข้างในหรือเปล่าฮัลโหลเนี่ยโอ้มีแง้มไว้ด้วย ไม่เห็นอะไรเลย ไปต่อครับไปต่อเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนโอ้รอบนี้เรามาอยู่สายสุดนะสถานีขนส่งรอบนี้ผมได้ห้องปิง200กว่านะครับนี่น่าจะได้ห้องเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศแน่นอนเพราะว่าอันนี้ผมเล่นใน test server นะฮะอาจจะเด้งไปห้องฝรั่งได้ไปฮะอุ้ยอยากไปบนนู้นจังบนนู้นคืออะไรหอสังเกตการเอาวะไปดู คุณผู้ชมจริงๆผมอยากเล่นโหมดใหม่มากนั่นก็คือปฏิบัติการปลอดภัยเวลาเราตายเนี่ยของจะไม่หายมันเหมาะมากแก่การเอาของแพงๆอย่างนี้มาใช้ <laughs> นะครับ scope อันเป็นล้านเนี่ยมันเอาไว้แบบฝึกเล่นนะฮะแบบให้ผู้เล่นใหม่ได้เรียนรู้ได้ฝึกด่านฝึกการยิง นะครับแบบบางทีมาเล่นจริงเลยเนี่ยอาจจะเสี่ยงนะครับตายปุ๊บของหายปั๊บถ้าหมดนั้นมานี่แจ่มมากในการแต่งปืนแพงๆมาลองกันจอห์นวิกลุยดิลูกพ่อ อุ้ยหัวนัดเดียว ปืนสั้นนี่ผมก็ใส่กระสุนทองมานะ <laughs> แว็บ ตาเอสวัสดีครับ อุ้ยกล่องเต็มเลยอะไรไม่รู้เต็มเลย ปิดประตูก่อน นี่เป็นคนมีมารยาทซะด้วย red dot แล้วก็ grip มือ เราเน้นของแพงนะฮะของยิบย่อยเราไม่เก็บเนี่ย <laughs> เรื่องมากซะด้วยโอ้ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ขึ้นไปข้างบนกัน บอกเลยยิ่งสูงยิ่งเสียวน่าจะมีของแจ่มรอเราอยู่ยังไม่น่าจะมีใครครับเพราะว่าเราน่าจะมาก่อนชาวบ้าน มันขึ้นได้ถึงชั้น2เองเหรอ โอ้นี่ผมกะไปซุ่มสไนข้างบนเลยเนี่ย โอ้ยหวังสูงไปอีกแล้ว ขึ้นได้แค่ชั้นนี้เอง โอ้เหงาเลยไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ กะไปเล่นสไนบนนู้นเลยเนี่ย <laughs> เรามาเกิดโซนนี้นี่เสียงปืนเงียบมาก ไม่ได้ยินสักโป้งสักป้างเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูโซนที่ตั้งแคมป์ โอ้เมืองใหญ่อยู่นะตรงเนี้ยโอ้ เมืองใหญ่เลยโอ้โหล่วงไปที่ขาหักแน่ๆเดี๋ยวต้องลงดีๆ ลงด้วยความ safety ด่านใหม่กว้างนะเนี่ย แบบน่าเล่น snipe สุดๆได้ยินเสียงคน กล่องเปิดแล้วเนี่ยมีคนแน่ๆประตูอะไรเปิดหมดแล้ว เฮ้ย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  แวบแวบเลย เมื่อกี้แบบแวบ ขนลุกขนชันเราไม่มีที่หลบด้วยเมื่อกี้โอเค ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเฮ้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้ว หรือว่าไอ้ตึกนี้มันออกไปแล้ววะโอเคเขาน่าจะออกข้างหน้าไปแล้ว เสียงปืนใกล้มาก นี่ตายแล้วโดนใครยิงวะน่ะโดนในตึกใหญ่ยิงแน่เลยอ่ะเอาละน้องอาร์ต เอายังไงกับชีวิตเสียงอยู่ตึกข้างๆครับ ไอ้ตึกนี้น่าจะออกไปอ่ะ นั่น ขอลองขึ้นข้างบนนะโอ้โหศพ เกลื่อนกาดมีอะไรดีๆให้เก็บไหมจ๊ะ อู้กระเป๋า <laughs> ใครบ้าเอาช้อนไปเก็บในกระเป๋าเนี่ยแล้วดูรูปหน้ากระเป๋าโอ้สิงโตทองนะข้างในมีช้อนเฮ้ยมีคนอยู่ใต้ตึกเรา เฮ้ย ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันมีตัวหนึ่ง เฮ้ยมีเสียงคนมาเสียงคนมา มีเสียงคนมาเสียงอยู่ใกล้มากเดี๋ยว ดูตัวปั๊มน้ำมันก่อนเฮ้ยอยู่หลังรถอยู่หลังรถ อันนั้นกระเป๋าใช่ไหมหรือหัว หัวหรือกระเป๋า เอาตายครับ โอเคแตกเดี๋ยวตัวใกล้ ได้ยินเสียงเปิดประตูอะ อู้ อู้ นี่ไงล่ะ ก็ว่าเกือบตายอาร์ตเอ้ย ก็ว่าได้ยินเสียงย่อง กระสุนที่สาดไปเมื่อกี้นี่เป็นแสน <laughs> เรากะแต่งมาเคาะโอ้ยเมื่อกี้รัวไปไม่สนหน้าอินหน้าผมหมู เอ็ด31ว่า พี่แกพกระเบิดแก๊สมาด้วยดูดิไปฟาร์มอะไรมาบ้างยัง ของเต็มตัวเลยโอ้น้ำมะม่วงขอดื่มหน่อยขอดื่มขอดิ้งหน่อย คอแห้งอยู่พอดีโอเคมีชั้นบนอีกแล้วเนี่ย มีอะไรให้เก็บไหมจ๊ะ เฮ้ยเสียงขึ้นลำ คุณผู้ชมได้ยินเหมือนกันปะฉึกฉึกชัดมากอะเมื่อกี้ เสียงขึ้นลำอะคนแน่นอนฮะ ย่องแบบย่องย่องอะเสียงย่องอยู่แถวข้างล่างเนี่ย เขาไม่น่ากล้าเดินขึ้นบันไดมาครับ เขาน่าจะดักยาวเลยว่ะเดี๋ยวนะ ผมขอเคลียร์ข้างบนนี้ก่อน เปิดของหมดแล้วข้างบนนี่ ที่นี่มันมีตู้เซฟนี่เองนี่ฮะตู้เซฟเขาน่าจะเก็บไปแล้ว เสียงอยู่ข้างล่าง หมดแม็กอะบอกไว้ก่อน โอ้ยที่นี่อันตรายจริงว่ะศัตรูเต็มไปหมดเลยออกไปจากที่นี่กันดีกว่า จะโดนดักอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเสียง ลั่นทุ่ง เหลืออีก15 นาทีเองยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย อย่างเชิงอยู่แถวแคมป์เนี่ยเดี๋ยวตามถนนไปเราจะไปที่สะพานกันนะครับแล้วก็จะไปออกตรงเรือไปลุ้นตู้เซฟบนสะพานดีกว่า ไม่อยากยุ่งกับพวกในโรงแรมแล้วส่องแป๊บส่องแป๊บเคลียร์ไหมจ๊ะ ใครอยู่ไหมเนี่ย ตาเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่ายิงเราไอ้บ้า เปิดไปหมดแล้ว โอเคเราไปออกเลยแล้วกันครับ อุ้ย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 เสียงสไนแบบ <laughs> โอ้ย ไอ้บ้าเสียงสไนน่ากลัวมาก หลบก่อน นี่ครับจุดออกเรือชูชีพ โอ้โห sniper อะไรวะนั่นโอ้โหหลอนเสียงสไนอ่ะดังจัด ตูมนะ โอ้โหเม็ดเดียวน่าจะล็อบบี้ฮะ ตัวโล่งเลยทีเดียว ไหนวะเรือยนต์อยู่ไหน ทางออกสู่อิสรภาพของเราอาจจะเจอคนอื่นด้วยนะนี่ช่วงท้ายเกมเขาน่าจะมาออกกันแล้ว ไหนวะเรือ อยู่ไหนอะ เอ้า จุดถอนกำลังปิด ไอ้บ้า คือใช้ไม่ได้แล้ว โอ้โห แล้วต้องไปออกที่ไหน ผมจะย้อนกลับไปที่เขื่อนนะฮะ มีใครมาเปล่า เสียวเหลือเกินทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไปครับ มูลค่าทรัพย์สิน 270,000 ไม่ค่อยได้อะไรเลยครับ รอบนี้นะเหมือนมา cardio <laughs> เดินอย่างเดียว เอาละครับ วันนี้ขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกัน สนุกมากนะครับ ถ้าหากผู้ชมอยากเล่น Arena Breakout ไม่ว่าจะเป็น PC มือถือ iOS Android เล่นได้เหมือนกันหมดเล่นฟรีด้วย ดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ถ้าหากผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you guys next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ